แม่ลำเอียงมากๆเลยแล้วทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากเลย อันนี้เป็นบาดแผลทางใจไหมคะคุณป๊อปเขาเนี่ยรู้สึกว่าแม่ลำเอียงมากๆเลยแล้วเขารู้สึกว่าไม่ได้เป็นที่รักเลยแบบแม่รักพี่หรือน้องมากกว่าเสมอๆทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดมากเลยอันนี้เป็นบาดแผลทางใจไหมคะคุณป๊อป
อืม ถ้าตอบคำถามนี้ก็คือจริงๆบาดแผลบาดแผลทางใจเนี่ยที่อธิบายไว้ก็คือว่ามันจะมี
อืม
T ใหญ่กับ T เล็กแล้วก็ตัว C เนาะ T ใหญ่ก็คือเหตุการณ์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเอ่อภูเขาไฟระเบิดสึนามิถล่มหรือว่าไฟไหม้ใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น T ใหญ่ที่แบบใครๆก็เห็นก็รู้อ่ะแบบมันจะต้องมันอาจจะมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นบาดแผลทางใจแน่ๆเนาะส่วน T เล็กมันก็จะเป็น daily life event นะครับเป็น daily life threatening เนาะก็คือพวกเอ่อสิ่งคุกคามทางใจในชีวิตประจำวันการถูกเปรียบเทียบการรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับการยอมรับการถูกบูลลี่หรืออะไรก็ตามซึ่งก็คือว่าเรารู้สึกว่าเราได้รับความรักไม่ไม่เท่ากันเออเมื่อเมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับพี่หรือว่าเปรียบเทียบวิธีการตอบสนองที่แม่ตอบสนองกับพี่น้องของเราหรือแล้วก็เทียบกับ
อืม อืม อืม
ว่าแม่หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยตอบสนองกับเรามันก็ถือเป็นบาดแผลทางใจได้ถ้าสมมุติว่าในกรณีนั้นนะครับเราเรารู้สึกว่าโอเคเราเราไม่สามารถหนีได้เราไม่สามารถหนีจากการเปรียบเทียบนี้ได้เรารู้สึกว่าเราเลือกอะไรไม่ได้เงี้ยแล้วก็โดนเปรียบเทียบหรือว่ารู้สึกว่าเอ่อไม่ได้รับความรักอย่างเพียงพออะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะพัฒนาไปเป็นบาดแผลทางใจได้
อืม อืม อืมก็คือเป็นได้เนอะก็อยากจะสรุปจากที่คุณป๊อปคุยเอ่อเล่าเล่าให้ฟังก็คือถ้าสมมติว่าเราถูกแบบเปรียบเทียบหรือรู้สึกว่าแม่รักอีกคนให้ความสำคัญกับพี่หรือน้องเรามากกว่าเราอะรู้สึกไม่ดีเลยแล้วเราไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นหรอกแต่เราหนีไม่ได้เนอะเพราะว่าอย่างที่ย้อนกลับไปสามารถกลับไปดูไลฟ์เก่าๆที่คุณป๊อปเล่าให้ได้เนอะจริงๆแล้วคนที่
อืม
response จาก trauma หรือว่าบาดแผลทางใจเนี่ยก็คือจะมีสามอย่างนะก็คือ fight flight หรือว่า freeze เนาะ fight ก็คือถ้าเราแบบเหมือนกับเรารู้สึกว่าเราอยู่ในอันตรายเราจะต่อสู้ อย่างที่คุณป๊อปเคยเอ่อยกตัวอย่างว่าสมมติเราเจอหมาเนาะแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะสู้ได้เราอาจจะหันไปหยิบไม้แล้วก็จะสู้มันเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยหรือเอาเอา flight คือแบบหนีเลยคือแบบเฮ้ยแบบอาจจะสู้ไม่ทันแล้วแบบเงี้ยเราวิ่งหนีดีกว่าไม่มีไม้แถวนั้นอันนี้คือทำสองอย่างใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราหนีก็ไม่ได้สู้ก็ไม่ได้มันก็ freeze เราก็แบบยืนตรงนี้ปล่อยให้หมากัดไปเลยหมากัดเราอาจจะกลัวมากจนเราแบบไม่รู้สึกอะไรไปแล้วมันช็อกอะไรเงี้ยค่ะแต่เหตุการณ์ความกลัวนี่ก็ยังอยู่ในจิตใจอย่างเงี้ยเนาะทีเนี้ย
อืม
เทียบกับเหตุการณ์ที่เอ่อโดนเปรียบเทียบแล้วเรารู้สึกแบบเจ็บปวดทางใจมากแล้วรู้สึกเสียใจมากๆเลยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะหนีไปจากครอบครัวนี้ก็ไม่ได้เพราะเราก็ยังคงเป็นลูกของพ่อแม่อยู่เนาะเราจะสู้ก็ไม่ได้เพราะแบบเฮ้ยเราเป็นเด็กเราจะไปสู้ผู้ใหญ่ได้ไงถ้าเราแบบสู้พ่อแม่เขาอาจจะยิ่งไม่รักเราใหญ่เราก็จะไม่สามารถที่จะเติบโตมีชีวิตรอดได้เนาะมันทำให้เกิดเป็นฟรีฟรีนี่คือแย่แล้วใช่ไหมคะคุณป๊อป
อือฮึ ครับถ้าถ้าสมมุติการตอบสนองไปถึงขั้น freeze เนาะมันก็จะกลายเป็นเป็น trauma ครับมันก็จะกลายเป็นบาดแผลทางใจแต่ถ้าถ้าอย่างกรณีเนี้ยการโดนเปรียบเทียบเนาะเขาอาจจะยังไม่ยังอาจจะไม่ถึงไปไปในจุด
อืม
freeze อะครับแต่ป๊อปคิดว่ามันก็จะมีวิธีการตอบสนองบางอย่างอย่างเช่น
อืม อืม
เอ่อเด็กบางคนก็จะมีพฤติกรรมเกเรก้าวร้าวไปเลยเป็นการต่อต้านเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการสู้กลับในอีกวิธีหนึ่ง
อืม อา
หรือเด็กบางคนก็พยายามแบบเอ่อเขาเรียกชิงดีชิงเด่นเนาะชิงดีชิงเด่นแบบไม่ตั้งใจนะครับไม่ได้แบบชิงดีชิงเด่นแบบในตัวร้ายในละครนะแต่หมายถึงแบบว่าเอ่อฉันก็อยากได้พื้นที่
อืม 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 ทำอย่างอื่นที่เขาจะหันให้กลับมาได้รับความสนใจ อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ๆๆๆเพื่อเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความความสนใจหรือว่าได้รับเอ่อ attention จากจากพ่อแม่บ้างอย่างเงี้ยครับหรือว่ามากขึ้นกว่าที่เขาเคยคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีการสู้อย่างเงี้ยครับแต่ว่าลึกๆแล้วอะมันก็จะมีความรู้สึกสิ้นหวังเกิดขึ้นเนาะถ้าสมมุติมันทำยังไงก็ไม่สำเร็จอย่างเงี้ยเอ่อทำตัวไม่ดีก็ก็อะยิ่งด่าด่าแล้วก็แบบอ่ายิ่งเปรียบเทียบกับพี่หรือน้อง
อา อืม ยิ่งแบบเปรียบเทียบเออ เนี่ยพี่อะดีกว่า
ใช่ๆๆๆ
ทำไมแกมันเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ๆๆเด็กก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยงั้นฉันทำอะไรก็ไม่ดีอย่างเงี้ยพอมันกลายเป็นความสิ้นหวังเงี้ยครับถ้าถ้าเราสังเกตนะมันจะถ้ามันกลายเป็น trauma ปุ๊บเนี่ยมันก็จะจะรู้สึกสิ้นหวังเนาะสู้ไม่ได้บางทีก็จะแยกตัวเก็บตัวอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะนึกถึง freeze ได้เหมือนกัน
อ๋อ แบบนี้นี่เองเนาะ แล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าในเคสเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติเรามี trauma จากการถูกเปรียบเทียบแล้วรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเสมอ ๆ ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นตอนที่เราโตขึ้นเป็นยังไงได้บ้างคะ คุณป๊อปลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ?
คือเราอาจจะต้องเท้าความไปตอนเด็กๆที่เรารู้สึกว่าเราได้รับความรักไม่ไม่เท่ากันกับกับพี่หรือน้องเราอะครับมันจะมีความรู้สึกหนึ่งก็คือมันมันอาจจะมีความโกรธเกิดขึ้นเนาะหนึ่งก็คือโกรธโกรธผู้เลี้ยงดูโกรธพี่หรือน้องตัวเองหรือว่าไม่พอใจรู้สึกกังวลอย่างเงี้ยแล้วบางครั้งเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า feeling about feeling อะครับมันเป็นความรู้สึกที่มีต่อความรู้สึกอีกทีหนึ่งอย่างเช่นบางครั้งที่เราโกรธพี่ตัวเองเอ๊ยเราอิจฉาก็ได้อะเราอิจฉาพี่
อืม อืม
เนี่ยอิจฉาที่พี่ได้
เฮ้ยอย่าอิจฉาอิจฉาไม่ดี ห้ามอิจฉา
อา คือแบบบางทีเราจะรู้สึกว่า
ใช่ไหมความรู้สึกกับความอิจฉา อืม
เราเราอิจฉาพี่อย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยเราก็มารู้สึกผิดที่เราอิจฉาพี่
อืม
เก็ตไหมครับหมายถึงว่าเราอะไม่ควรอิจฉาพี่นะเพราะว่าแบบพี่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร
เราเป็นพี่น้องกัน ต้องรักกัน
เออใช่ๆหรือบางทีเราโกรธโกรธผู้เลี้ยงดูของเราว่าทำไมไม่รักทำไมไม่เนี่ยพี่ขออะไรแม่ก็ซื้อให้พ่อก็ซื้อให้แต่ทำไมหนูขอพ่อกับแม่ไม่ซื้อบอกว่าใช้ของพี่เอาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีความโกรธโกรธต่อพ่อแม่หรือว่าผู้เลี้ยงดูแล้วคราวเนี้ยมันก็อาจจะมีความรู้สึกกังวลใจเกิดขึ้นหลังจากที่เราโกรธว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราโกรธเขาแล้วแบบเขาจะไม่รักเรามากขึ้นไหมเราจะถูกเมินมากกว่าเดิมหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็จะมี
อ๋อ อืม
feeling about feeling พวกเนี้ยเกิดขึ้นแล้วแล้วความรู้สึกที่มันซับซ้อนพวกเนี้ยครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่คนที่ที่ด้อยกว่าหรือว่าคนที่รู้สึกว่าได้รับความรักน้อยกว่านะคนที่ได้รับความรักมากกว่าหรือเหนือกว่าก็จะรู้สึกผิดกับน้องตัวเองหรือว่าหรือว่าพี่น้องของตัวเองเหมือนกัน เพราะเขาเองก็ไม่ ไม่ได้อยากรู้สึกว่าเขาเป็น survivor อะครับ คือบางทีอะการที่
อืม
การที่เขารอดจากการถูกเปรียบเทียบ เขาได้รับความรักมากกว่าอย่างที่เขารู้ตัว อย่างเงี้ย บางครั้งเขาจะรู้สึกว่า
อืม
ฉันไม่ควรทำให้น้องต้องโดน
เออรู้สึกผิดเนาะ
โดน กระทำแบบนั้น ใช่ ซึ่งจริง
เออ
ๆ แล้วอะ เรา เรา คือส่วนตัวป๊อป ป๊อปก็จะไม่ได้มองแค่คนที่ ที่รู้สึกว่าได้รับความรักน้อยกว่า คนที่ได้รับความรักมากกว่าก็จะมีความรู้สึกทางลบเช่นกัน
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืม ก็คือไม่มีใครได้
แล้วค่อย
ได้ความรู้สึกที่ดีเลยเนาะ ถ้าครอบครัวเป็นแบบนั้นเนาะ
ใช่ๆ ๆ แล้วอีก พาร์ต หนึ่งอะ ป๊อปจะไม่ได้มองแค่ แค่ตัวเขา สอง คนเนาะ หรือว่าไม่ได้มองแค่ แค่สมาชิกในครอบครัวที่เป็น ที่เป็นลูกเท่านั้น เราก็จะกลับไปดูที่พ่อกับแม่ว่าจริง ๆ แล้วอะ พ่อแม่เองอะ ป๊อปเชื่อว่าทุกคนน่ะคาดหวังในตัวเองว่าเขาจะให้ความรักกับลูกเท่า ๆ กัน แต่ในความเป็นจริงมัน
ค่ะ
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอะครับว่า เราจะให้ลูกคนนี้ ห้าสิบ อีกลูก ลูกอีกคนหนึ่ง ห้าสิบ อย่างเงี้ย มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะให้แบบเท่ากันเป๊ะ
อืม
ๆ หรือต่อให้มันให้เท่ากันได้ ใช่ไหมครับ เด็กแต่ละคนก็ตีความสิ่งที่ให้ไม่เหมือนกัน คือเราลองเราลองดูเด็ก
อืม
ใช่ เด็กฝาแฝด หรือว่าเอาง่าย ๆ อะครับ ถ้าสมมุติเรามีพี่น้อง อย่างเงี้ย เอ่อ แม่ให้สิ่งเดียวกันกับเรา ซึ่งไอ้สิ่งเดียวกันเนี้ย
อืม
เขาก็ให้กับพี่ด้วย พี่ก็อาจจะดีใจมากกว่าเขา
อืม
แล้วเราก็ เราก็เฉย ๆ เพราะเราก็ไม่ได้ชอบสิ่งนั้น อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือ คือต่อให้พ่อแม่ให้ สามารถให้ได้มันเท่ากัน ห้าสิบห้าสิบ เด็กก็อาจจะไม่ได้รับรู้ว่ามันเป็น ห้าสิบห้าสิบ ก็ได้ แล้วคราวเนี้ยพอ พอความรู้สึกว่ามัน มันไม่แฟร์ หรือว่าเขาได้รับความรักน้อยกว่า อะ ป๊อปพูดถึงใน พาร์ต ของคนที่ได้รับความรักน้อยกว่าก่อนนะครับ คนที่ได้รับความรักน้อยกว่า หรือรู้สึกว่าตัวเองได้รับความรักน้อยกว่าเนี่ย โตไปเขาก็มีแนวโน้มนะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกคนนะครับ มีแนวโน้มที่จะแบบเรียกร้องอะครับ
ค่ะ
ฉันอยากได้ ฉัน ในเมื่อในครอบครัวให้ไม่ได้ ฉันก็อยากได้จากที่อื่นบ้าง
อาก็คือไปเรียกร้องความรัก
อย่าง คือก็อยาก
ไปขอความสนใจจากคนนู้น
ใช่
คนนี้ คนนั้น เยอะแยะไปหมด จนเกินพอดี
อาจจะไม่ใช่ ใช่ อาจจะไม่ใช่แค่ แค่กับคนรักนะ กับเพื่อนเองก็ ก็ใช่เหมือนกันเช่นแบบ
อืม
แค่เพื่อนแบบไม่ไปกินข้าวด้วยก็โกรธแล้ว
คือ
อะไรอย่างเงี้ย
งอน
อาใช่งอนมาก
คือเซนซิทิฟกับเรื่องพวกนี้มาก อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเพราะเราขาดความรักตั้งแต่ตอนเด็ก
ใช่ ๆ
ๆ แล้วเรารู้สึกโหยหา
อืม ๆ
งี้เปล่า
อืม
รู้สึก จริง ๆ มันเป็นความรู้สึกการตีความของเราใช่ไหมคุณป๊อปว่า เราอะได้ไม่พอ
อือ ๆ ๆ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ?
ใช่ ถ้า ถ้าใช้คำว่าขาดความรักแต่เด็กอะ อาจจะไม่ถูกทั้งหมดครับ ป๊อปมองว่าเขา เขารับรู้ว่าตัวเองได้รับไม่ ไม่พอเท่าที่เขาต้อง เท่าที่เขาควรจะได้รับมากกว่า
อืม เขาอยากได้มากกว่านี้ แล้วเขารู้สึกว่า
ใช่
เขายังไม่ ได้รับไม่พอจากที่บ้าน
ใช่แล้วแล้ว
เขาเลยไปเรียกร้องจากเพื่อนจากคนรัก
อืมแล้วคนเหล่านี้จะ จะเร็วกว่าการสังเกตอะครับ อย่างเช่น มีในกลุ่มเพื่อน ห้า คน ใช่ไหมครับ คน คน คนเนี้ยที่เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรัก หรือว่าความ เอ่อ ความอะไรจาก ต่าง ๆ จากคนในครอบครัวน้อยกว่า น้อยกว่าพี่น้องของเขาเนี่ย พออยู่ในกลุ่มเพื่อนปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเปรียบเทียบตัวเองแล้วว่า เนี่ยถ้าเพื่อนสนิทฉันไป ไปกินข้าวกับคนนี้บ่อยกว่า บ่อยกว่าฉัน อย่างเงี้ย เฮ้ย ก็มีแนวโน้มว่าเพื่อน
เธอต้องไปชอบคนนั้น เธอต้องแบบเห็นฉันไม่ดีกว่าแน่เลย
เออใช่ ๆเธอสนิทกับคนนั้นมากกว่าเธอไม่ได้สนิทกับฉันจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีแนวโน้มเป็นอย่างงั้น อย่างเงี้ย หรือบางที
โอเค
อ่า ไปคบกับแฟน ใช่ไหมครับ เขาก็จะเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับแฟนเก่า ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเธอกับแฟนเก่าเธอทำอะไรบ้างเนี่ยแล้วถ้าบางคนอะนะครับบางคนแบบเฮ้ยเนี่ยถ้าเธอไม่ทำให้ฉันเหมือนที่ทำกับแฟนเก่าก็แสดงว่าเธอรักฉันไม่เท่ากับแฟนเก่าหรืออาจจะน้อยกว่ามันก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
อืม ค่ะ อืมโอเคขอบคุณค่ะคุณป๊อป
คอร์สเยียวยาบาดแผลทางใจเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เป็นสุขนะคะ คอร์สนี้เหมาะกับคนที่ มีความทุกข์ยาวนานนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นได้สักที หรือว่าติดอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆ แต่ก็เลิกไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่เรารู้ว่าเราเนี่ยไม่มีความสุขเลย หรือแม้แต่คนที่เลิกไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังแบบวนเวียนกับความคิดเดิมๆนะคะ อยากที่จะ move on สักทีนะคะ คอร์สนี้เราจะได้มาสำรวจใจกันค่ะ บางคนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองเลย รู้สึกไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางทีนะอาจจะเกิดจากบาดแผลทางใจก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะมาสำรวจแล้วก็เรียนรู้ถึงหลักการทฤษฎีในเรื่องเกี่ยวกับการ รู้จักตัวเองแล้วก็เยียวยาบาดแผลทางใจกับนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านการเยียวยาบาดแผลทางใจนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้แล้วนะคะวันนี้